สวัสดีครับพี่น้อง ยามแลงๆ นะครับ ตอนนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ไปส่องเขียดส่องกบเบิ่งนะครับ ว่ามันสิมีบ่นะครับ ตอนนี้ฮ้องระงมอยู่หลังบ้านนี่ครับผม หลังผมนี่ครับพี่น้อง ในท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากมื้อนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิมีบ่นะครับพี่น้องครับ ไปเอาบรรยากาศนำพี่น้องครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่น้องเฮากำลังสิย่างลงไปนะครับผม พุ้นครับพี่น้องครับ ฮ้องอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง ไปก่อนครับ ไปก่อนครับ บ่มีบ่ครับ เข้าเพิ่นบ่ค่อยออกนะครับพี่น้องครับ ฝนตกบ่ค่อยแฮงครับพี่น้องครับ มันฮ้องอยู่ครับ แต่มันบ่เห็นครับพี่น้องครับ พุ้นครับ ฮ้องอยู่ทางไฟพุ้นครับพี่น้องครับ มาเอาบรรยากาศนำนะครับพี่น้องครับตอนนี้
เฮ้ย บักหล้าเอ้ย ได้บ่ กบเขียดน่ะ
บ่ยาย บ่ครับ ได้ยินแต่เสียงฮ้องติครับ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นโตกบโตเขียดอยู่ครับผม
แม่ใหญ่คนนั้นคือเฒ่าแท้
เออ อย่าเว้าแฮง เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน เพิ่นสิฮ้าย
ไผว่ายายเฒ่า ไผว่ายายเฒ่าเดี๋ยวนี้ เบิ่งมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ มันอยู่ไส
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ บอกว่าเว้าค่อยๆ เว้าค่อยๆ ลาวได้ยิน เห็นบ่นั่น
เฮ้ย ข่อยคือย่านลาวแท้น้อบัดนี้
มันบ่มีแล้วนี่ อ้ายว่าติเฮาเมือดีบ่
ไปย่างเข้าเมือ ย้าน ยายคนนั้นถึงเป็นตาย้านอยู่ เฒ่าก็เฒ่า
งั้นก็ไปเถาะเมือซะนะ ฝนตกบ่แฮงมันบ่ออกดอกกบเขียดมื้อนี้ ไปย่างไปย่างไป
บักหลาให้ยายเมือนำแน่หลา ให้ยายเมือนำแน่ ยายบ่เห็นหุง ไฟมันหมดแบตแล้ว
อันมาติเหรอยาย มาติเหรอครับ มาเลยครับ เมือพร้อมพวกผมนี่ครับ
จักเอิ้นลาวมานำเฮ็ดหยังดอก
เอานะ เหลือโตนผู้เฒ่า ลาวบ่เห็นหุง แบตลาวก็หมด มายาย มา มา มา
เออ เออ ยายกำลังย่างไปหาบักหลา ยายกำลังย่างไป
ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นการพากย์เสียงนะครับผม สามตัวละครนะครับผม ในคนคนเดียวนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ธีระพลกะนำการพากย์เสียงมาให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนฟังนะครับผม มื้อนี้คือสิบ่ได้กบได้เขียดดอกครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตกบ่แฮงนะครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ธีระพลแหน่เด้อครับผม สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ